ก่อนที่จะหามูลค่าปัจจุบันของตั๋วเงินฉบับนี้นะคะ ลูกจะต้องรู้ N และ I ของตั๋วฉบับนี้ก่อนนะคะ โดยกลับไปดูที่โจทย์ค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะบอกว่า ได้รับตั๋ว 1 มกรา 25x1 นะคะ ตั๋วครบกำหนด 1 มกรา 25x6 ดังนั้นยังมีอีกข้อมูลหนึ่ง ได้รับดอกเบี้ยทุกสิ้นปีนะคะ การนับอายุตั๋วนะ เราก็จะนับจากจำนวนงวดที่เขาได้รับดอกเบี้ยนะคะ โดยนะ นับจากวันที่ได้รับตั๋วไปจนถึงวันครบกำหนด ขอโทษค่ะ ไปจนถึงวันสิ้นงวดครั้งที่ 1 ได้รับตั๋ว 1 มกราปี X 1 ดังนั้นผ่านไป 1 ปีนะคะ จะได้รับดอกเบี้ยในวันที่ 31 ธันวาปี X 1 อะ เราก็นับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ งวดต่อไปที่ได้รับดอกเบี้ยก็คือ 31 ธันวา x 2 31 ธันวา x 3 31 ธันวา x 4 นะคะ แล้วก็ 31 ธันวาปี x 5 นะ พอได้รับดอกเบี้ยงวดสุดท้ายนะคะ ก็จะถึงวันครบกำหนดของตั๋วนะ เพราะว่าวันที่ 31 ธันวาปี x 5 นะ มันก็คือ วันที่เกิดก่อน 1 มกราปี x 6 อธิบายยังไงดีล่ะ 2 วันนี้มันอยู่ติดกัน อธิบายแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ พอได้รับดอกเบี้ยงวดนี้ ตั๋วก็ครบกำหนดพอดีนะคะ ตั๋วฉบับนี้ก็เลยมีอายุ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ปีนั่นเองนะ N ก็เท่ากับ 5 นะคะ วิธีนับ I หมายถึงอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงหรืออัตราดอกเบี้ยตลาด ดังนั้นข้อนี้นะคะ I เท่ากับ 8 นั่นเอง ไม่ต้องคูณ 2 ไม่ต้องหาร 2 เพราะจ่ายดอกเบี้ยปีละครั้งนะคะ ได้ N ได้ I เราก็จะเอาไปเปิดตาราง PV นะคะ มูลค่าปัจจุบันของเงินต้นนะ เงินต้นก็คือ 425,000 คูณกับตัวคูณจากตาราง PVIF หน้า 204 นะคะ เราบอกว่า N เราเท่ากับ 5 I เราเท่ากับ 8 นะคะ เกิดจุดตัดที่ตัวเลข 0.6806 นะคะ ก็จับมาเป็นตัวคูณนะ 425,000 คูณ 0.6806 อะ เสร็จแล้วนะคะ หามูลค่าปัจจุบันของดอกเบี้ยค่ะ ก่อนที่จะไปหามูลค่าปัจจุบันดอกเบี้ย จะต้องหามูลค่าดอกเบี้ยต่องวดก่อน ซึ่งมูลค่าดอกเบี้ยต่องวดเนี่ย มันเป็นจุดเดียวเลยที่เราจะใช้มูลค่าหน้าตั๋วคูณดอกเบี้ยหน้าตั๋วนะคะ มูลค่าหน้าตั๋วก็คือ 425,000 ดอกเบี้ยหน้าตั๋วก็คือ 12% นะคะ เป็นจุดเดียวเลยที่เราจะใช้ดอกเบี้ยหน้าตั๋วนะคะ นอกนั้นนะจะใช้ดอกเบี้ยของตลาดนะคะ ดอกเบี้ยต่องวดเท่ากับ 51,000 บาทนะคะ ก็เอา 51,000 นะมาคูณกับตัวเลขจากตาราง PVIFA อยู่ในหน้า 206 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราบอกว่า N เราเท่ากับ 5 I เราเท่ากับ 8 นะคะ ตัวเลขมันตัดกันอยู่ที่ 3.9927 เราก็เอากลับไปเป็นตัวคูณนะคะ PVIFA เปิดมาได้ 3.9927 นะ